สวัสดีครับเพื่อนๆดื่มกาแฟยามสายนะครับ วันนี้วันหยุดเนาะ ออกมาดูข้าวครับ วันนี้ออกมาดูข้าว ดูคุณพ่อ ตากข้าวกลางแดดนะครับ <laughs> ว่าแกก็ไม่ใส่หมวกเนาะ พ่อว่าใส่หมวกพ่อ บ่ฮ้อนบ่ พอได้กินข้าวนะครับ ปีนี้ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แดดดีครับ ตากแค่ วันสองวันก็เก็บได้แล้ว ลูกมากแตกแล้วเนี่ย พอกินนะครับ อาจจะไม่ได้ขาย ลมก็แรงๆ แดดแรงลมแรงครับวันนี้ บรรยากาศธรรมชาติบ้านๆนะครับ ทุ่งนาแถวบ้าน ในเย็นนี้ก็เก็บแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ่ายเอาวิวนิดนึงก่อนนะครับ ทุ่งนาที่เกี่ยวข้าวแล้วนะครับเพื่อนๆ ลมเย็นดีมาก แพนด้านะครับนี่แพนด้า <laughs> แพนด้าไข่เจียว อันนี้เป็นข้าวตกหล่นนะครับ ที่รถเกี่ยวเอาไม่ถึงเนาะ ก็เก็บใส่ตะกร้าไว้นะครับ นี่มาน้อยสองตัวก็เอานี่กัน <laughs> รักกันดีเนาะ มันจะรักกันดีนะครับ <laughs> บรรยากาศสวยๆนะครับ ก็ทักทายส่งกำลังใจให้กันเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ ชีวิตที่ผ่านมาคือครู ชีวิตที่เหลือ อยู่คือโอกาส สู้ๆนะครับ จักแมนบอแมน